อัลลอฮ์คือพระเจ้า ผู้ที่มนุษย์ต้องศรัทธาและยำเกรง อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า แท้จริงศรัทธาชนที่แท้จริงนั้น คือบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แล้วพวกเขาไม่สงสัยเคลือบแคลงใจ แต่พวกเขาได้เสียสละต่อสู้ดิ้นรนด้วยทรัพย์สมบัติของพวกเขา และชีวิตของพวกเขา ไปในหนทางของอัลลอฮ์ ชนเหล่านั้นแหละคือบรรดาผู้สัตย์จริง อัลฮุญูรอต ซูเราะฮฺที่ สี่สิบเก้า อายะห์ที่ สิบห้า จงเชื่อฟังและปฏิบัติตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสนทูตของอัลลอฮ์ ผู้มีอีมานศรัทธาและเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ เขาก็จะพบกับความสำเร็จ